ผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักทั้งหลาย รวมถึงการลดน้ำหนักดูเหมือนจะได้ผล อย่างน้อยก็สักพักหนึ่ง แต่ในนาทีที่คุณหยุด น้ำหนักก็จะกลับมาทันที ทำไม นั่นเป็นเพราะเรายังไม่ได้แก้ไขปัญหาจากต้นกำเนิดนั่นเอง พัฒนาการใหม่ล่าสุดจากฝรั่งเศสจะแก้ปัญหาจากต้นกำเนิดได้ โดยแก้ไขใน2ประเด็นที่เป็นปัญหาต่อสุขภาพ ตอนนี้คุณจะไม่เพียงแต่ลดน้ำหนักได้และอยู่ห่างจากมัน แต่คุณยังจะรู้สึกมีสุขภาพดีขึ้น และมีพลังงานมากขึ้น แล้วสิ่งสำคัญ2ประเด็นนี้คืออะไรล่ะ การขาดธาตุแมกนีเซียมและการบริโภคน้ำตาล อันดับแรกเรามาพูดเกี่ยวกับแมกนีเซียมกันก่อนดีกว่า มันเป็นแร่ธาตุที่สำคัญที่สุดในบรรดาแร่ธาตุทั้งหมด แพทย์เรียกมันว่าเป็นเจ้าแห่งแร่ธาตุ และมันก็มีส่วนเกี่ยวข้องกับกว่า 300 กระบวนการทางชีวเคมี การศึกษาทางคลินิกแสดงให้เห็นว่าโรคอ้วนและโรคแห่งความเสื่อมสภาพจำนวนมาก มีผลโดยตรงจากการขาดแมกนีเซียม สถาบันสุขภาพอเมริกันได้ข้อสรุปในการศึกษาว่ากว่า 70% ของคนทุกคนไม่ได้รับแมกนีเซียมที่เพียงพอ พวกเราส่วนใหญ่มีไม่เพียงพอ แมกนีเซียมเป็นสิ่งจำเป็นต่อฮอร์โมนที่สำคัญที่สุดทั้งหมดที่มีผลต่อการควบคุมน้ำหนัก รวมทั้งอินซูลินที่ควบคุมน้ำตาลในเลือดของคุณ ฮอร์โมนเพศชายที่ควบคุมมวลกล้ามเนื้อของคุณ เอสโตรเจน และเซโรโทนินที่ทำให้การเผาผลาญกลับมาเป็นปกติ คอร์ติซอลที่ช่วยให้คุณจัดการกับความเครียด เมลาโทนินที่ช่วยซ่อมแซมเซลล์ในขณะที่คุณนอนหลับ ฮอร์โมนเพื่อการเจริญเติบโตของมนุษย์ ควบคุมมวลกล้ามเนื้อและเผาผลาญน้ำตาล และต่อมไทรอยด์ที่ควบคุมแคลเซียมของคุณ ฮอร์โมนที่สำคัญเหล่านี้ได้รับผลกระทบมาจากแมกนีเซียม และมีบทบาทต่อน้ำหนักของคุณ ท่ามกลางปัญหาของสุขภาพอื่นๆอีกมากมาย คุณอาจจะถามว่าฉันไม่สามารถได้รับมันจากอาหารที่ฉันทานเข้าไปหรือ แมกนีเซียมมีอยู่ในถั่วประเภทต่างๆ ในเมล็ดธัญพืชและผักใบเขียวทั้งหลาย แต่ในปัจจุบันนี้ ดินของเราที่มีแร่ธาตุลดลง ไม่ได้ให้แร่ธาตุในระดับเดียวกันกับที่พวกมันเคยให้เมื่อ 50 ปีที่แล้ว คุณจะต้องทานอาหารเหล่านี้ในปริมาณที่เยอะมาก เพื่อให้ได้รับแมกนีเซียมทั้งหมดที่คุณต้องการ และคุณสามารถหาซื้อมันได้ตามท้องตลาด แต่ระวัง มันมาในหลายรูปแบบ แต่ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารแมกนีเซียมส่วนใหญ่จะไม่ได้ผล เพราะร่างกายไม่สามารถดูดซึมพวกมันได้อย่างถูกต้อง การดูดซับและการใช้ประโยชน์ของแมกนีเซียมที่ถูกประเภท เป็นขั้นตอนที่1ที่จะทำให้คุณบรรลุเป้าหมายในการมีน้ำหนักที่คุณต้องการได้ มันช่วยบรรเทาร่างกายจากการสะสมของเสียที่เป็นพิษ และน้ำหนักที่เพิ่มขึ้นมาหลายปี มันทำให้การเผาผลาญอาหารกลับสู่ภาวะปกติ และบรรเทาอาการท้องผูก โดยทำให้เกิดการไหลเวียนของการย่อยอาหารของคุณ แมกนีเซียมยังช่วยทำให้น้ำตาลในเลือดเป็นปกติ ลดการกักเก็บน้ำ และทำให้การย่อยอาหารดีขึ้น มันไม่เพียงแต่สวมบทบาทสำคัญในการลดน้ำหนักเท่านั้น แต่ยังช่วยทำให้พลังงาน ความจำ การนอนหลับดีขึ้น และแม้กระทั่งทำให้หัวใจมีสุขภาพดีขึ้น ปัจจัยอื่น ๆ ที่สำคัญของโรคอ้วน คือการบริโภคน้ำตาล จากรายงานขององค์การอนามัยโลกพบว่า โดยเฉลี่ยของคนในขณะนี้ บริโภคน้ำตาลมากขึ้นกว่าที่เคยเป็นมาก่อน แม้แต่น้ำตาลในธรรมชาติที่ดีต่อสุขภาพ เช่น ที่พบในผลไม้ต่างๆ ก็สามารถเพิ่มน้ำหนักได้ ถ้าร่างกายของคุณไม่จัดการกับน้ำตาลได้อย่างถูกต้อง และที่ยิ่งทำให้แย่ไปกว่าเดิมก็คือ ในอุตสาหกรรมการผลิตอาหาร มีการเพิ่มปริมาณของน้ำตาลสูงขึ้น ในอาหารเกือบทุกอย่าง และยังผสมเข้าไปแม้แต่ในอาหารที่ได้ตามธรรมชาติ เพื่อจะทำให้พวกมันดูน่าสนใจมากขึ้น ท้ายที่สุดก็คือ ร่างกายของเราไม่ได้ถูกออกแบบมาเพื่อให้มีกระบวนการในการจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ กับปริมาณน้ำตาลที่สูงเช่นนั้นได้ ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ 2 ประการจากดรเบอร์นาร์ด ชมิดจากฝรั่งเศส 2 สูตรที่น่าประหลาดใจที่ทำงานร่วมกันเพื่อรับมือกับสาเหตุของโรคอ้วนจากต้นกำเนิด ดรเบอร์นาร์ด ชมิดเชี่ยวชาญในเรื่องต่อมไร้ท่อ โภชนาการ และโรคความผิดปกติของการเผาผลาญอาหาร เขาเป็นศาสตราจารย์ด้านโภชนาการที่มหาวิทยาลัยบริตานี และยังเป็นผู้ดูแลศูนย์การศึกษาและวิจัยโภชนาการของมนุษย์ ซึ่งตั้งอยู่ในเมืองลอเรียง ฝรั่งเศส ดรชมิดและทีมวิจัยของเขาได้ข้อสรุปจากการทดลองทางคลินิกใน2สูตรพิเศษที่ทำงานร่วมกัน เพื่อช่วยให้ผู้คนลดน้ำหนักลงได้ มันคืออะไร แร่ธาตุที่เข้มข้น สามารถดูดซึมได้สูงอย่างแมกนีเซียม และแร่ธาตุอื่น ๆ ที่จำเป็นมากกว่า 60 ชนิด ที่สกัดมาอย่างพิเศษจากน้ำทะเลลึก และสูตรจาก blackcurrant และราสเบอร์รี่คีโทนที่สกัดจากผลไม้สด
เราได้ทำการทดสอบทางคลินิกแบบปกปิด2ทางเทียบกับยาหลอกใน 40 หัวข้อ แล้วก็พบว่าการบริโภคสูตรของ blackcurrant และราสเบอร์รี่ที่รวมกันส่งผลให้ลดไขมันได้ 1 กิโลกรัมต่อเดือน และลดน้ำหนักได้ถึง 2-3 กิโลกรัมต่อเดือน หลังจากนั้นไม่นาน แล้วก็ยังทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดดีขึ้นอีกด้วย
เราได้พูดเกี่ยวกับบทบาทของแมกนีเซียมกันแล้ว แต่ประโยชน์ของ blackcurrant และราสเบอร์รี่คีโทนล่ะ การพัฒนาของสองส่วนผสมนี้ เป็นกระบวนการออกฤทธิ์ทางชีวภาพที่มีลักษณะเฉพาะที่ช่วยลดการดูดซึมน้ำตาลในร่างกาย มันทำให้คุณเผาผลาญไขมันได้อย่างมีประสิทธิภาพ และลดการอักเสบที่เกิดจากการบริโภคที่มากเกินไป และการเผาผลาญที่ไม่ถูกต้องของน้ำตาลทุกรูปแบบ
เราสามารถที่จะพิสูจน์ได้ว่าสูตร blackcurrant และราสเบอร์รี่มีสารออกฤทธิ์ที่มีประโยชน์ถึง2อย่าง พวกมันลดการดูดซึมของน้ำตาลในลำไส้ และก็เพิ่มความร้อนในร่างกายเพื่อเผาผลาญน้ำตาลและไขมัน
หลังจากหลายปีของการวิจัยและพัฒนาในการทำงานเพื่อพิชิตกับโรคอ้วนจากต้นกำเนิด ดร.ชมิดและทีมงานที่ชำนาญเป็นพิเศษของเขาได้คิดค้น2สูตรใหม่ที่ถือเป็นการลดน้ำหนักวิธีใหม่ทั้งหมดที่ได้รับการพิสูจน์แล้วทางวิทยาศาสตร์และผ่านการทดสอบทางคลินิกแล้วและผลลัพธ์ที่ได้นี้ก็ไม่มีอะไรน้อยไปกว่าความน่าประหลาดใจพวกเขาได้ค้นพบรูปแบบชีวภาพของแมกนีเซียมที่สูงที่สุดที่เก็บเกี่ยวอย่างพิถีพิถันและสกัดจากส่วนลึกในมหาสมุทรแมกนีเซียมปรับความสมดุลทุกกระบวนการของฮอร์โมนและเปลี่ยนค่ากว่า 300 กระบวนการทางชีวภาพที่เป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดในโรคอ้วน แล้วพวกเขาได้รวม blackcurrant berry และราสเบอร์รี่คีโทนในรูปแบบที่จะให้ร่างกายของคุณรู้ว่าจะจัดการกับน้ำตาลทุกรูปแบบได้อย่างไร และช่วยให้คุณกำจัดน้ำตาลแทนที่จะเก็บมันไว้เป็นไขมัน สิ่งมหัศจรรย์อยู่ที่การรวมกันของทั้งสองสูตรที่เป็นการพัฒนาอย่างก้าวล้ำ การศึกษาแบบปกปิด2ทางทำใน 40 หัวข้อ เดือนที่ 1 ไขมันลดลงกว่า 2 ปอนด์ลดลงมากกว่าปอนด์ต่อเดือนหลังจากนั้น ระดับน้ำตาลในเลือดดีขึ้น คุณจะดูดีและรู้สึกดีมาก ดังนั้น หากคุณกำลังเหนื่อยกับการมองหาวิธีการแก้ปัญหาการลดน้ำหนักที่แท้จริง วิธีที่ทำให้คุณได้ผลลัพธ์ที่คุณกำลังมองหามาโดยตลอด 2 สูตรที่ให้การเปลี่ยนแปลงอย่างสิ้นเชิงนี้ เหมาะสำหรับคุณ คุณจะไม่เพียงลดน้ำหนักได้ และอยู่ห่างไกลจากมัน คุณจะลดไขมันหน้าท้องที่ไม่น่าดู และทำให้สุขภาพโดยรวมของคุณดีขึ้นในทุกๆทาง คุณจะดูดีและรู้สึกดีมากจริงๆ